สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จะมาฝึกออกกำลังขาครับผม จักท่าสองท่านะครับ นี่ครับ การฝึกของผมครับ นะครับ ตอนแรกครับ กางขาให้พอดีนะครับ หลังตรงนะครับ หลังตรง ย่อจักหน่อยครับ อย่าให้หัวเข่า อย่าให้เกินปลายตีนครับ ยกมือขึ้นมาครับ นะครับ ยกมือขึ้นมา เดี๋ยวครับ บ่เห็นมือนะครับ ยกมือขึ้นมาครับ ประสาน ประสานสิครับ แล้วลุก หนึ่งครับ ย่อมาครับ หนึ่ง สอง สาม นับฮอดสามแล้วขึ้นครับ สองครับ หนึ่ง สอง สาม สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม หกครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม แปดครับ หนึ่ง สอง สาม เก้าครับ หนึ่ง สอง สาม 10 ครับ นะครับ ท่าแรกเอา 10 ครับ เป็นหนึ่งเซตนะครับ ท่าที่สองครับ ย่อลงคือเก่าครับ นะครับ ย่อลงคือเก่านะครับ อย่าให้ปลายเท้าเกินนะครับ ครับ ยับขาไปทางหน้าครับ ย่อครับ นับมือบ่ต้องขึ้นก็ได้ครับ นับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ง่ายนะครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม สองครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม หกครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม แปดครับ หนึ่ง สอง สาม เก้าครับ หนึ่ง สอง สาม 10 ครับ นะครับผม เฮ็ดเป็นเซตเป็นเซตครับ เราจะได้กล้ามเนื้อครับ โอ้ สุดยอดครับ ปวดขาแล้วครับ แจ๋ว